คาเมนคาเมนเตรียมมันโหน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 คาเมนปุ้งปุ้ง ปุ้ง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  ไอ้อีกตัวนึงอีกตัวนึงคาเมน ปุ้ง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  โอ้ quest ผ่านละมั้ง ขวาขวาขวาอ้อมขวาเอองั้นแหละ quest ผ่านละมั้งคาเมน นี่ไง
In, let me in, yeah.
แบกปิด โอ้แม่งโซเฟีย
แอดตาย
เอ้ยแม่งมีสเลดด้วยโอ้
โอ้
โอ้ ใช่ฮะจังวะอันนี้อันไหนใช่ไหมเนี่ย เออ เออจังวะเอ้ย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 
เอาเวิร์กช็อปอยู่ในเวิร์กช็อป
ประตูเวิร์กช็อป เออไม่เลิกไม่เลิก
โอ้
เฮ้ย เขาเนี่ย หน้าเพื่อนเลยอะ
เจ็บแล้วตัวเนี้ยอีไฟ
หน้าต่างแล้ว ไว้
อีไฟ
เออเขาหัวว่า
โอ้
เฮ้ยระวังเมนระวังเมนแต่
อ้าว
เฮ้ยพี่ออมสุดยอดว่ะ
ว้าย
อะ
บอกอยู่ว่าเมน
ล้ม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 
พี่ออมรีบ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 
เฮ้ย อ้าว
เฮ้ย ยอม
ว้ายยิงไม่โดนสองเม็ดเลยอ้า
Pulling the trigger. Reloading.
แม่งแตกแล้วนะไอ้เหี้ย
Frag grenade. Taking a wee bit of damage. Just a wee singularity between friends. Frag grenade. Arc star.
ไอ้หลัง มีไลน์ไลน์ในทีมไว้ทำไมไม่รู้ เอ้าโดนระเบิดตายเหรอ ไอ้ที่กูมีไลน์ไลน์ไว้ทำไมวะเนี่ย
Just need a wee pick me up.
ปัด
มาแล้วไม่เคยรอดลบแล้ว
Reload.
ตายยัง
แตกแล้วแตกแล้วมันอ่ะ หน้าปัดชัดก่อน
Recharging my shield.
ตีไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยแปลกละ
มีสองตีเว้ยลองเสียบกลางมาพอดี
ไม่แล้วประเด็นคือกูมีไลน์ไลน์ไว้ทำไมวะเนี่ยเมื่อกี้แม่ง
แตกแล้ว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 
ไอ้กินที่
แตกแตกแตก
เคน
ตาย
งัดเลย
พัดถอยมา
How about a wee pick me up?
เออกูเลยก็ได้นะ รู้ว่าคุณยิงติดตรงนั้น
Just a wee scratch, dear.
โลกทางเดียวกับมันทาง
ชาร์จใกล้ไหมอ่ะ
ไปช็อต
ใต้บ้าน
ช็อตช็อตระวังระวัง กูโดนหาให้มันอยู่มันอยู่ในสโมกพี่มันหลบอยู่ในสโมก
นี่ฝั่งเนี้ย
บ้านในบ้านในบ้าน ในบ้านเกาะไม่มีเกาะไม่มีที่นะ ว่ามันเหลือตัวเดียวด้วยว่ะเพื่อนมันล้ม
แตกแล้วแตกแล้ว
จัดเลย
เหี้ยตีใหม่สัตว์
เออมีที่ใหม่ที่เพื่อนมันมีชุบตัวเองมั้ง
เย้ เท้าใหญ่ก็มา
เดินได้สองคนอะผมโซโล่มาทั้งวันยังไม่เป็น
โลดัน โลดันโลดันโลดัน
โอ้โทษทีบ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 ีโลมาเดียว
โลเจ็บ
หลังโลเลยพี่เพชรหลังโล
โอเครอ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 
บัง
เหลือไอคิวหลังโล
ไม่ไหวว่ะ บัตรบัตรแต่ลงมั้ง ตัวหนึ่ง เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
หลังบอม หลังวันตี
มันตี้อยู่กับพี่เนี่ย โอ้
เขาวิ่งมาเท้าใหญ่ลงเท้าใหญ่ลง ได้หลังได้หลัง แล้ว
ทั้งวันนะบอลตี้อ่ะ
อะไรวะเนี่ย
เจออย่าเพิ่งโวยวาย
ทั้งวันทั้งวันกูบอกเลยทั้งวัน
อยากยิงให้ไฟมากกว่าย่ามันชอบแบบเนี้ยไม่ไฟไม่ได้ใส่เลเซอร์ด้วย
เดี๋ยวว่าแต่คาเมนจะยิงที่ปลายเลยผมเห็นจังหวะคาเมนโยกทันทีผมรู้เลยอะ